มชัก คิดบวก คิดบวก อย่าคิดมาก เนาะแม่ไก่เนาะ เราก็ขออยู่ของเราเมาะๆแมะๆอย่างเงี้ย ไปรดน้ำต้นไม้กันไหมแม่ไก่ กินกาแฟข้างนอก น้ำน้ำน้ำขอบคุณนะคะแม่ไก่จ๋า ไปดูเจ้าไก่ ของเจ๊หงดิ จี๊ด จี๊ด ลองจี๊ดจี๊ดขอบคุณนะคะไป โอ้โหมันร้อน มันในบ้าน กินกาแฟนอกบ้านดิ เราจะไปกินกาแฟกันเด้อคือพี่น้องเอ้ย มันฮ้อนเด้ มันฮ้อนเด้ นะแม่ไก่เฮงเฮงรวยรวยปังปังวันนี้อ่ะ ซื้อเลขอะไรเดี๋ยวเอาตำราออกไปดูข้างนอกกัน ตำรา ร้อน เดี๋ยวไปจัดสถานที่กันเลย ไป แม่ไก่ ต้องหันหน้ามาทางหงดีกว่า จะได้ไม่เอ้ยเหมือนผีเลย <laughs> นี่ แต่ในภาพมันเป็นในฝันไง เลยมืด มีกระจกเลยนะเนี่ย นั่งไหน นั่งดูทุเรียนเหรอ โอเค ทุเรียน ทุเรียน ที่เก่าเวลาเดิมนี่ ทุเรียน <laughs> ให้ดูทุเรียนเลย ในฝัน ในฝัน ปู่เทพจ๋า สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณปู่เทพ มา ใครฝันอะไรบอกมา โอ้ย ยุง ฝันอะไรบอกมา เอ้า พัดลมไปไหนดิ เออ เลขประทัดดีกว่า ประทัดไปเชงเม้ง ไม่รู้ได้เลขอะไร ไม่ได้ไปเมื่อวาน หลานไป ผู้บัญชีไอดิน ชาแนล สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจ๊หง สวัสดีครับ ดูต้นทุเรียนต่อดิ นี่ ต้นทุเรียน เจ๊หงใช้ภาพในฝันเด้ <laughs>